สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้จะจะชวนจะให้หลานสองคนไปหาซื้อกับข้าวตลาดคลองถมจ้า หากับข้าวเย็นจ้า อันนี้สองสองคนนี้ หลานสาวนะจ้า หลานสาวผู้น่ารักของยายเด้เนี่ย ทั้งสองคนหลานจ้า ยายก็น่ารักเหมือนกันนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะวันวันหนึ่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดี ถือโอกาส ใช้ เจ้าตัวเล็กสองตัวนี่ไปตลาดก่อนเนาะ จะกินอะไรดีล่ะ
หมูปิ้ง
กินอะไรนะ
หมูปิ้ง
เขาจะกินหมูปิ้ง อีกคนนึงจะกินอะไรอ่ะ
ไก่ย่าง
โอ้อีกคนนึงจะกินไก่ย่างว่ะ อ๋อ แล้วยายจะกินอะไรเนี่ย <laughs> ยายจะกินอะไรดีนะ เอาแกงมาถุงหนึ่งพอเด้อ นะ เอาแค่นี้แหละ รีบไปรีบมาเด้อ เอาบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยจ้า